สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิทยารัตน์ เสนสอน ชื่อเล่นชื่อไอซ์ อายุ 19 ปี BIGO ID Lika_Ice สังกัด BT ค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงที่มีชื่อว่า นิสัยหรือสันดานของแสนนากา ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ กลับมาเมื่อไร ไปไหนกับใครมา จะอ้างดินฟ้าจะบีบน้ำตามาเล่าอะไรให้ฟัง มีเรื่องจริงบ้างไหม ที่พูดมาเป็นพันครั้ง ครั้งนี้ไม่อยากฟัง ขอพอกันที ถ้าจะไปกับใครคนนั้นคนนี้ ถ้าจะมีอะไรกับใครที่ไหน พูดตรงๆได้ไหมจบจบกันไปเสียที ถามจริงๆว่าเธอไม่เหนื่อยใช่ไหม ที่ต้องนิยมนิยายอย่างนี้ หรือว่าเธอหัวดี แต่ไม่มีหัวใจ บอกมาได้ไหมมันเป็นนิสัยหรือสันดานที่ตอแลไปวันวันโกหกกันหน้าตายโหพอแล้วพอไม่อยากมีเขาเป็นควาย ไปออกไปออกไปออกไป จากนี้จนตายอย่าได้พบกัน ขอบคุณค่ะ
Bigo Bigo.